สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาพับเหรียญโปรยทานเป็นริบบิ้นนะคะ ช่วงนี้จะเป็นริบบิ้นนะคะ ง่ายๆแบบสวยๆนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ ซึ่งเราจะตัดออกทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันใช้สี่เส้นนะคะ แล้วก็ตัดปลายแหลมเพื่อง่ายในการที่จะสานนะคะ ซึ่งจะมีความยาวเท่ากับ สามสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นขีบทองนะคะ อันนี้ใช้เป็นริบบิ้นขีบทองสีขาวนะคะ ใช้ตานี้นะคะ ตาระฆังนะคะ แล้วก็จะมี เหรียญนะคะ แล้วก็ลูกปัดนะคะ ไว้สำหรับทำเกสร แล้วก็กาวยูฮูนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจับปลายริบบิ้นนะคะ ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็วัดความยาวนะคะ เข้าไป สิบเซนติเมตรนะคะ จากปลายริบบิ้นนะคะ วัดเข้าไป สิบเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับให้เป็นรอย เราจะทำฐานสี่กันนะคะ กดให้เป็นรอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะง่ายในการที่เราจะสานนะคะ หยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ โดยให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ด้านยาวอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่สองสวมทับเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สามนะคะ เราก็สวมทับไปที่เส้นที่สอง โดยให้ด้านสั้นอยู่ข้างบนนะคะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปในเส้นที่สาม แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ล้วงเข้าไปในเส้นที่สี่ เพื่อหยิบเส้นที่สามขึ้นมา ตามแบบนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะวางเหรียญตรงกลางนะคะ แบบนี้ แล้วก็หยิบเส้นสั้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาข้างบน ซ้ายพับมาทางขวา บนพับมาข้างล่าง แล้วก็ขวามือสอดเข้าไปในทางช่องที่อยู่ตรงข้ามนะคะ สอดไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็ดึง กดให้เป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านนะคะ แล้วเราก็จะสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้เส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ ใช้เส้นสั้นทั้งสี่ด้านเลย จะสอดเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตามถนัดนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ เส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ เราจะทำเส้นนี้ก่อนนะคะ จับบิดไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็จับ บิดนะคะ โค้งตามแบบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ปลายสอดในช่องถัดไป คือช่องนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้กลีบที่หนึ่งนะคะ กลีบที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ ตอนนี้สี่ สี่กลีบเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบ นี้นะคะ กลีบที่อยู่ตรงกลาง กลีบนี้นะคะ เราก็จับ ริบบิ้นขึ้นมาเลยนะคะ ทำเส้นที่ชี้ไปข้างบนเส้นยาวที่อยู่ซ้ายมือนะคะ จับบิดไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บิด กลับคว่ำมาแบบนี้ แล้วก็หงายขึ้น แบบนี้นะคะแล้วเราจะใช้ปลายนะคะ สอดเข้าไปช่องนี้นะคะ สอดเข้าไปช่องตรงนี้นะคะ ใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าไป แล้วก็ดึง ก็จะได้กลีบที่อยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ บิดไปทางข้างหลัง บิดไปทางขวามือ บิดไปข้างหลัง ชี้ไปทางขวามือแบบนี้ แล้วก็บิดคว่ำลงมา แล้วก็หงายขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องถัดไป ริบบิ้นจะทะลุด้านนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เก็บต่อไป จับบิดไปทางขวามือไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดคว่ำลงมา จับหงายขึ้น ใช้ปลายสอดเข้าในช่องถัดไป ริบบิ้นจะทะลุด้านนี้นะคะ เส้นที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะคะ เส้นล่างนะคะ อันนี้ อันนี้เส้นนี้จะเป็นของกลีบที่เราทำไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำเส้นที่อยู่ข้างล่าง จับบิดไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็บิดมาข้างหน้า บิดหงายขึ้น ใช้ปลายสอดในช่องถัดไป แล้วก็ดึง ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จับกลีบนะคะ เพื่อตกแต่ง ต่อไปตรงนี้นะคะ ส่วนที่เกินออกมาเราก็จะใช้กรรไกรตัด ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาเหยาะกาวตรงกลาง เพื่อเราจะวางลูกปัดนะคะ ให้เป็นเกสร แบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ริบบิ้นเหรียญโปรยทานเป็นรูปดอกไม้สวยๆอีกรูปแบบหนึ่งทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ก็ไปทดลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ